สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ออนนะคะ อาจารย์จินวราถิ่นทวีเจ้าของบริษัทจินตพัฒน์นี
ค่ะใช่แล้วส่ถาบันฝึกอบรมจินตพัฒน์บริษัทจินตพัฒน์ค่ะวันนี้เรามาฝึกอบรมเนาะ
ใช
ฝึกอบรม่การเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์การเทคนิคการถ่ายภาพแล้วก็ ตัดต่อคลิปด้วย Canva CapCut ออกแบบ
ใช่
ข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยโอ้เยอะแยะเลย3
ประชาสัมพันธ์ข่าวใช่
วัน 3 วันเต็มๆกศน.
ให้กับคุณครูที่ไหนนะคะอาจารย์ คุณครู
เขตพญาไทค่ะ
อ่าใช่มากันอบรม
ใช่ใช่
คืน3 วันเลย
3 วัน 2 คืน
เออ3 วัน3 วัน2 คืนแล้ว
เต็มๆเลยโอ้คุณครูได้ผลงานกลับไปใช้ต่อยอดมากมายเนาะคุณครูตั้งใจมากแล้วทำผลงานได้ดี
ใช่ ใช่ผลงาน อืม ผลงานทั้งข่าวหน้าเดียวเนาะที่เราทำด้วย Canva
ใช่ข่าวหน้าเดียวข่าวประชาสัมพันธ์หน้าเดียว
แล้วตอนปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอเรีย่บร้อย
ใช กลุ่มละ1 คลิป
นี่เราก็
สมบูรณ์
มาอบรมที่ ชะอำ
ชะอำ
ชะอำเพชรบุรีอยู่ติดกับทะเล
ใช่ ทะเลให้ดูวิวให้ดูวิว
เลยบรรยากาศดีมากนี่
วิวค่ะ
สุดยอดนะคะนี่
งามมาก
นอน
โอ้
สวย
สวยงามมาก เดี๋ยวมีโอกาสจะได้เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ร่วมกับอาจารย์อุ้มอยู่บ่อยๆเลยอะค่ะอาจารย์อุ้มเป็นวิทยากรในนามของสถาบันจิตพัฒน์ด้วยเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์จะมีโครงการดีๆมาฝากอีกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะโอเคเราติดตามกันนะคะว่าเราจะไปอบรมที่ไหนอีกเนาะอาจารย์นนท์เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย